วันที่ 24 มกราคม 2565 นางวิลาวัลย์ ชัยมงคล ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอจุน มอบหมายให้ กศน.ตำบลห้วยข้าวก่ำ จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง วิชาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง หลักสูตรวิชาการทำน้ำพริกปรุงสำเร็จ 20 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 มกราคม พ.ศ. 2565 โดยมีนายวสันต์ สุธรรมา ครูผู้ช่วย และนายณัฐวัฒน์ สิทธิสาร ครูอาสา และนายสว่าง ไข่ทา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 11 นิเทศติดตามการฝึกวิชาชีพระยะสั้น จำนวนผู้เรียน 7 คน เพื่อให้ผู้สนใจมีความรู้ เกิดทักษะการประกอบอาชีพ สามารถสร้างรายได้ ณ ศาลาอเนกประสงค์ หมู่ที่ 11 ตำบลห้วยข้าวก่ำ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา
วันที่ 11 มกราคม 2565 นางวิลาวัลย์ ชัยมงคล ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอจุน มอบหมายให้นายวสันต์ สุธรรมา ครูผู้ช่วย นิเทศติดตาม กศน.ตำบลลอ จัดกิจกรรมผู้เรียนวิชาชีพ หลักสูตรวิชาช่างไฟฟ้าเบื้องต้น เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ และมีทักษะสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ ระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 มกราคม 2565 ณ กศน.ตำบลลอ บ้านเวียงลอ หมู่ที่ 11 ตำบลลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา
วันที่ 14 มกราคม 2565 นางวิลาวัลย์ ชัยมงคล ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอจุน มอบหมายให้นางสุทธิพร วงศ์ใหญ่ เจ้าพนักงานห้องสมุดชำนาญงาน นิเทศติดตามกลุ่มอาชีพ การถักผลิตภัณฑ์จากเชือกร่ม หลักสูตร 35 ชั่วโมง เพื่อให้ผู้สนใจมีความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ สามารถสร้างรายได้ที่มั่นคง มั่งคั่ง ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านสันทราย หมู่ที่ 7 ตำบลหงส์หิน มีผู้เข้าเรียนจำนวน 12 คน โดยมีนายวสันต์ ธนแสงประเสริฐ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 ร่วมนิเทศติดตามกลุ่มอาชีพ วันที่ 17 มกราคม 2565 นางวิลาวัลย์ ชัยมงคล ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอจุน มอบหมายให้นายวสันต์ สุธรรมา ครูผู้ช่วย นิเทศติดตาม โครงการค่ายวิชาการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กลุ่มสาระการเรียนรู้รายวิชาพื้นฐาน สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ กศน.อำเภอจุน เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ด้านวิชาการในกลุ่มสาระเรียนรู้วิชาพื้นฐาน และมีผลทดสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็นเน็ต ในสาระความรู้รายวิชาพื้นฐานสูงขึ้น โดยมีนายผดุง วงกา นายกเทศมนตรีตำบลลอ เป็นประธานเปิดโครงการ จัดวันที่ 17 มกราคม ณ วัดศรีปิงเมือง ตำบลลอ อำเภอจุน จังหวัดพะเยา
สวัสดีค่ะ วันนี้กศน.อำเภอจุนเราได้จัดโครงการค่ายลูกเสือต้านยาเสพติด เป็นลักษณะของค่ายไปกลับ 3 วันนะคะ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 กุมภาพันธ์ โดยใช้สถานที่ของบ้านของอาจารย์วิโรจน์ ขัตติยศ เป็นสถานที่จัดกิจกรรม วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อที่ว่าจะได้ให้นักศึกษากศน.อำเภอจุน ได้ทบทวนกฎปฏิญาณ แล้วก็กฎระเบียบของลูกเสือ เพื่อให้มีทักษะความรู้โดยใช้กระบวนการของลูกเสือในเรื่องของการรณรงค์ให้นักศึกษาได้ห่างไกลเรื่องของยาเสพติด โครงการเสือต้านยาเสพติดในครั้งนี้ โดยมีเป้าหมายของผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น 70 คน มาจาก 7 ตำบล ตำบลละ 10 คนค่ะ ซึ่งทางกศน.อำเภอจุนเรามีความคาดหวังว่าหลังจากการดำเนินโครงการเสร็จสิ้นแล้ว นักศึกษากศน.อำเภอจุนจะสามารถมีความรู้ความเข้าใจเรื่องกฎและคำปฏิญาณของลูกเสือวิสามัญและสามารถดูแลตนเองให้ห่างไกลในเรื่องของยาเสพติด ในการอบรมค่ายเป็นลักษณะของค่ายไปกลับ เราได้รับความอนุเคราะห์สถานที่บ้านของอาจารย์วิโรจน์ทีมวิทยากรลูกเสือ แล้วก็จากวิทยากรจากโรงพยาบาลอำเภอจุน แล้วก็วิทยากรจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอจุนเป็นอย่างดี ก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ